ถ้าเราถูกลูกค้าจากบริษัทประกันบอกว่าถ้าอยากได้เพิ่มให้ไปฟ้องเอา ก็มีหลายคนได้ยินคำว่าให้ไปฟ้องเอาก็กลัวไม่กล้าฟ้อง เพราะกลัวการขึ้นศาลและที่สำคัญไม่มีเงินจ้างทนาย การฟ้องมีด้วยกันสองวิธีนะคะ วิธีแรกคือจ้างทนายและวิธีที่สองก็คือไม่จ้างทนายค่ะ ซึ่งครูพี่เอ๋ขอแนะนำให้ใช้วิธีที่สอง นั่นก็คือให้อัยการส่งฟ้องศาลค่ะ เพราะทุกคดีที่ร้อยเวรส่งให้อัยการ ถ้าอัยการส่งฟ้องศาล ศาลจะรับโดยไม่ต้องสืบค่ะว่า เรื่องนี้ควรรับฟังหรือไม่นะคะ เพราะถ้าหากว่าอัยการส่งไปยังไงก็ฟ้องได้แน่นอนค่ะ แล้วเราก็เขียนคำร้องนะคะ ให้เราเขียนคำเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนที่ศาล ซึ่งที่ศาลจะมีแบบฟอร์มอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ข้อค่ะ คลิปหน้ามาดูกันนะคะว่าแบบฟอร์มเรียกร้องสินไหม หก ข้อนี้มีอะไรบ้าง ด้วยความห่วงใยจากครูพี่เอ๋ปริษาที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ